สวัสดีครับทุกครับคนวันนี้มาเจอกับ โอ ซี ครับ วันนี้ผมจะไปฆ่าจากการผีครับ วันนี้มาเกมนี้กันเลย เกมหน้าผีหลน โอเคผมซื้อมาหมดแล้วนะครับ ดูดูดูอาวุธเพียบ มันนี่โนเวแน่ เป็นนี่ มันนี่เป็นนี่เวแน่กูเกลียดมึงเกลียดเป็นที่ โน มันไงเป็นนี่ เป็นนี่ของ ไอ้ดาบฟักบูม สู้อะไรไม่ได้หรอก ดาบของเกมแข็งแกร่งกว่าไอ้เดเฮ้ยกูแข็งแกร่งกว่าเบอร์ เฮ้ยมึงกูเลยนี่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 จากการที่แม่ กูเก่งกว่ากูเพิ่งไปฝึกเรียนชาชอน โอเคผม มันหนี อะไร โอเคผมก็ชนะนะครับ ไม่ชนะกลัวกลัวกลัวบ้าอะไรของกลัวแล้วเนี่ย อาวุธจากนรก นรก นรก คือนรกของแท้ นี่อันนี้แข็งแกร่ง
You do know who I am. You know what's good for you.
นี่เลย
Honor and obey.
Hi, I'm Link. I would stop if I were you.
A true classic never goes out of style. You got your wish. You're mine now, doll. Now sit back and learn
โอเค ตอนนี้
to master. You do know who I am.
ตอนนี้ผมกำลัง รอมัน โอเค โอเคดาบผมแข็งแกร่งจนมันบั๊กไปเลย ก็ใช้ดี
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
นั่นไง
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
มันนี่
Excuse me, the store is now closed.
ไปเอสพีแล้ว
Please exit the building.
เจอ ผีเลย เอ้ยนี่
Excuse me,
เจอ
the store is now closed. Please exit the building.
มึงเองมึงเป็นใคร
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
ก็คือผีไง
Excuse me, the store is now closed.
มานี่
Please exit the building.
โอเคผมก็ไม่ตายนะ โอเคเอ๊ะใช้ เอฟ เควะ เฮ้ยใช้อีนี่ดีกว่านะ แต่มันกระจอกไป ที่แข็งแกร่งกว่า ก็ตัวเดิมนะไอตัวที่มันจับสเกตเลย เมื่อกี้ อะไร โอเคมันกำลังไล่ตาม โอเคมันกำลังจะ อะไรเนี่ย มันเกย์ดิกู กูยังไม่ได้เล่นนะมึงไปติด ทำไมวะเนี่ยเฮ้ยอย่า แม่งโดนจับเกย์เต็มๆเลย โอเค กูเริ่มรำคาญกับไอ้พวกซอมบี้ที่มันเสกมานะ กูต้องรีบแอบข้างบน เอ้ย โอเคกูเจอแล้วอ่ะ มันกดที่อะไร โอ้โหครับ ไม่มีใครที่สามารถจับตัวได้ มันไม่มีใครที่ชื่อมันจะตาย มันมีแต่ นะ ไม่ก็ใช้ได้ก็ เออเออสองหก สองหกเก้าร้อยหนึ่งจุดห้าจุดห้า โอเคตอนนี้เหลือของเราสิบเหรียญขอขี้นะครับ เอา ยี่สิบเหรียญ เสียบไปเลยเสียบไปเลยพูดดีกว่า เรนเจอร์ลักเชอร์ โดนจีเจีย สบายเดอร์ข้างล่างเดอร์ เดอร์เฮียเฮีย เห็นเห็นข้างล่างเนี่ยไม่กินแต่เหล้า เออไม่กินแต่เหล้า ไม่ ต้องการ การวิ่งนะครับ ขอเข้าใหม่ก่อน เมื่อกี้ผมเข้าผิดนะ เฮ้ย ไม่ไหวเลย โอเคเข้าใหม่แล้วก็ แค่นี้ผมก็จะไปซื้อของแล้วนะ ซื้อของเพิ่ม เพราะว่า อันนี้ตัวบ้าอะไรเนี่ยหัวตะกือ คุณเจมส์คาเยอะ ก็คนไม่มาแล้ว โอเค โอเค ผม หุยขอไม่ไปก็ได้เหรอ ไม่ไป โอ้ ก็ ก็ขอไม่ไปไง
ไม่ไปได้ยังไงวันนี้มันวันเสาร์
โอ้ไม่ไม่ต้องแล้ว ก็ไม่ต้องแล้วโอ้ย
เร็ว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  ก็หนึ่งชั่วโมงเองเร็วเดี๋ยวกลับแล้วแค่ชั่วโมงแค่เตรียมน้ำ
นัดกันแล้ว
แต่ผมไม่อยากรับเลย วันนี้ผมไม่อยากรับเลย
Excuse me, the store is now closed.
โอ้ย
นั่นเอง
โอ
ไปดิป่ะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงขอ
้ย
กระบ้องกระเบ้งอย่างนี้ทุกทีเลย
หนึ่งชั่วโมงเร็ว
ไม่รู้อย่าเอาเข้าเซเว่นนะไม่ต้องเข้าเซเว่นแล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้
แล้วผมเล่นเลย
เอ๊ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ที่สอง
เนี่ยกระบ้องกระเบ้งอย่างเงี้ยเสียเวลา
ก็ผมไม่อยาก